โซโล่ประกาศตัวเป็นหัวหน้าเผ่า ล้มล้าง Roman Reigns ล่าแชมป์จาก Cody Rhodes และ DIY คว้าแชมป์แท็กทีมอย่างยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวจากศึก SmackDown ตอนล่าสุดครับ โอ้โห บอกเลยว่ายังคงคุณภาพคับแก้วเช่นเคยครับ สัปดาห์ก่อน moment อย่างใหญ่ถูกไหมฮะ เล่นงาน PaulHeyman อย่างหนักเลยนะเพื่อที่จะสานต่อความโหดเหี้ยมของฝั่ง Bloodline 2.0 แต่ว่าในตอนนี้ครับก็มีการประกาศแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ก็ดำเนินไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราว่ากันนะครับ เพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วครับรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับหรือถ้าใครครับอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับผ่านทางกลุ่ม Supporter ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ150 บาทต่อเดือนครับ2เรื่องต่อวันนะที่จะมีเรื่องมวยปล้ำใหม่ๆที่ผมเขียนไว้ให้รวมถึงเรื่องก่อนๆหน้าที่ผมเคยเขียนไว้ประมาณ200เรื่องนะครับก็ไปย้อนอ่านได้ทั้งเรื่องราวในมุมมองของโดมินิกเนาะตอนเด็กๆมอง การเข้ามามีส่วนร่วมในบทบาทนั้นเป็นอย่างไรหรือว่าในส่วนของ NXT นะซีซั่นที่หายไป แล้วก็มีเรื่องแบบแมตช์ของ Undertaker เจอกับ Giant Gonzalez สมัยนั้นเป็นยังไงก็ในนี้ก็มีเขียนไว้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆถ้าหากสนใจอยากที่จะสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทาง inbox ของเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับนะมาครับเรื่องราวของศึก SmackDown นะครับก็ต้องบอกว่า ใช้คำว่าไงดีล่ะก็จะมีเรื่องราวหลากหลายแหละเพราะว่าวันนี้ก็จะมาปล้ำที่แคนาดา แล้วก็จะเป็นการนับถอยหลังก่อนที่จะมีการขึ้นปล้ำในศึกใหญ่ Money in the Bank ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับรู้สึกว่าจะประมาณ 6 โมงเช้าเนาะถ้าใครตื่นเช้าก็มาดูสดได้หรือถ้าตื่นช้าหน่อยอะไรหน่อยเนี้ยมันน่าจะประมาณสัก3ชั่วโมงได้ใช่ไหมก็บวกไป9โมง10โมงใช่ไหมประมาณนี้นะซึ่งแน่นอนครับ segment เปิดรายการจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะเป็น segment ของ6นักมวยปล้ำที่ขึ้นปล้ำ ในการชิงกระเป๋า Money in the Bank ฝั่งชายนะก็จะมีตอนแรกมาเป็น LA Knight กับ Jey Uso ยีดกับเยใช่ไหม คุยกัน LA Knight เนี่ยบอกว่าปีก่อนเขาเป็นตัวเต็ง และเหมือนว่าปีเนี้ยจะเป็น Jey Uso ที่เป็นตัวเต็งใช่ไหม นะแต่บอกเลยนะว่าที่โตแลนโตเนี่ยนะมันจะไม่ได้มียีด มันจะมีแต่คนพูดว่าเย นะก็ทะเลาะกันไปแล้วก็มีคนออกมาเรื่อยๆมีคาไมโลเฮมี แชดเกเบิลมีอันดราเด้แล้วก็สุดท้ายเป็นดรูแม็กอินไตผมขอตัดข้ามเลยแล้วกันนะเพราะว่าคนที่ดูจะน่าสนใจสุดก็คือดรูนะฮะ เพราะดรูนี่คือเรียกว่าเลียงหน้าด่า พวกคนอื่นนะกูด่าทุกคนเลยนะ ในสนามเนี่ยก็ยังเช่นเคยครับเมื่อดรูแมคอินไตร์ปรากฏตัวแฟนๆในสนามก็จะตะโกน CM Punk CM Punk CM Punk ซึ่งดรูเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหก็คิดว่าแคนาดามันจะมีอะไรมากกว่านี้นะ มีแต่ไอ้พังอีกแล้ว บอกไว้ก่อนว่าไอ้พังนะไม่อยู่หรอกเขามันไม่มานะแต่ครอบครัวมานี่ก็คือชูอะไรล่ะสร้อยข้อมือที่ดูขโมยมาจากพังอะนะก็มาล้อเลียน ก็ว่ากันไปแต่พอเดินเข้าเวทีครับก็ไล่ด่าเลยนะเริ่มจากใคร El Idiot หรือก็คือด่าอันดราเดเอลอิโดโลนั่นเองนะคนแรกอะผ่านไปแต่ว่าคุยกับแชทเกเบิลเนี่ยคุยดีนะ <laughs> เขาบอกว่าไอแชทกูสงสารมึงว่ะเพราะว่าแชทเกเบิลเนี่ยตอนออกมาเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องที่ว่าเนี่ยเขาเจอเรื่องราวมากมายใช่ไหมครอบครัวเขาก็ทรยศแถมโดนไอ้พวกผีสัตว์ประหลาดไวแอดซิกตามล่าอีกอะไรเงี้ยมันก็เศร้าจังเลยอ่ะก็บ่นไป ส่วนอาหารมาคุยกับคาเมโลเฮ ก็บอกว่าเมโลมึงอะไม่ใช่ him เว้ย him อยู่นี่him คือแบบหมายถึงว่า the best อะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่มันเป็นศัพท์ของเขานะศัพท์ของคาเมโลเฮนะครับ นะแล้วก็ฝั่งของดรูก็ด่าต่อบอกว่าเนี่ยอ่ะไล่ต่อมา LA Knight ไอ้ LA Knight พรุ่งนี้มันจะไม่ได้มีคำว่าเหย่เว้ยมันจะมีแต่คำว่า no ซึ่งผมฟังแล้วไอ้เหี้ยตลกว่ะ นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเจอูโซ ดูแน่นอนว่าดูกับเจเนี่ยมันคอมเมนต์กันอยู่แล้ว แล้วบอกว่าส่วนมึงอะเจ กูไม่รู้นะว่ามึงเนี่ยข้ามพรมแดนมาได้ยังไงก็เป็นการล้อเลียนเจอูโซที่เคยโดนจับเรื่องคดีไอ้เมาแล้วขับอะนะสมัยก่อนหลายปีมาแล้ว นะสรุปสุดท้ายแน่นอนครับมันก็ไม่จบดีหรอกเพราะมันพูดคุยด่าไปกันมาอย่างนี้มันก็ซัดกันนี่ครับนะเริ่มจากอันดราเด้เนี่ยเป็นคนอัดแล้วก็ซัดกันมั่วซั่วตัวเหลงเต็มไปหมดเลย จนสุดท้ายเหลือ2คนครับที่มีการยืนเผชิญหน้ากันคือเจอูโซแล้วก็ LA Knight 2ตัวฝั่งธรรมะ นะจ้องหน้ากัน นะก็เป็นอันจบ ขณะที่ฝั่งหญิงคือฝั่งชายว่าไม่มีอะไรมากนะฝั่งหญิงเนี่ย ก็ยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าเหมือนว่าหาที่ลงไม่ได้ไปอยู่เรียกว่าไอ้ part ที่ว่านี้ไปอยู่ในแมตช์ของเบลลี่เจอกับไปเปอร์นิเวน ก็ซัดกันข้างล่างเวทีครับแล้วก็ปิดที่ทิฟฟานี่สแตตเทิลตีลังกากระโดด moonsault ลงไปอัด เอาจริงนะผมบอกเลยนะว่าถ้าจะเอาสาระมากกว่านี้ก็อาจจะต้องดูคลิปไลฟ์เมื่อคืน นะมันจะมี Money in the Bank Kick Off Show เนาะ เพราะเขาให้แต่ละคนมาพูดในมุมตัวเองอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะถ้าจะเอาแบบจริงจังอ่ะไปดูอันนั้นอาจจะดีกว่าไปดูตรงนั้นอาจจะดีกว่านะครับประมาณนั้น นะอ่ะทีเนี้ยไล่เรียงต่อมาที่แมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมครับ อันนี้ผมขออนุญาตรวบรัดตัดตอนมานะฮะ เพราะว่าจะผมเรียงเอาเนื้อเรื่องเนาะเนื้อเรื่องฝั่งของทีมพระเอกเจอทีม Bloodline ไปไว้รวมกันอ่ะจะได้คุยทีเดียวนะครับแล้วก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คู่เนี้ยคู่ชิงแชมป์ทีมเนี่ยเป็นคู่เอกของรายการแล้วก็ยิงปล้ำสนุกด้วยถ้าใครอยากดูแบบเต็มนะก็ดูได้นะดูได้ YouTube เขามีลงให้ ปกติเนี่ย WWE ช่วงหลังเนี่ยใจดีมากชอบลง full match ให้ดู นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นแชมป์ทีม WWE ครับก็คือทีมA-Town Down Under ใช่ไหมก็คือ Austin Theory เจอกับ Grayson Waller นะครับสู้กับทีมของ DIY ครับ TommasoCiampa แล้วก็ JohnnyGargano นะครับแน่นอนครับว่าคู่นี้เนี่ย นะคู่นี้เนี่ยเริ่มมาก็ซัดกันนัวเลยครับซัดกันยับเลยตีกันไปตีกันมาเนาะซึ่ง พอคือมันก็จะเป็นการสู้เพื่อที่จะตัดเข้าโฆษณานะก็มีกระโดดอัดข้างล่างอะไรเงี้ยว่ากันไป นะครับ อันนี้เห็นชัดว่าทีมของฝั่งอาธรรมเนี่ยก็คือ Austin Theory แล้วก็ Grayson Waller เนี่ยดูพยายามจะทำว่าเฮ้ยตัวเองมีความมั่นใจ แต่มันมี segment ที่บอกชัดเจนว่าคู่นี้มันแอบมีรอยร้าวระหว่างกันมาอยู่แล้ว ซึ่งเอาจริงถ้าเราติดตามมาตลอดมันก็จะมี ER ER มาตลอดใช่ไหมคู่นี้ อัดผิดบ้างไม่เห็นหัวบ้างโดยเฉพาะไอ้วอลเลอร์เนี่ย ไอ้วอลเลอร์เนี่ยมักจะมองข้ามเหมือนมองว่าเตียรี่เนี่ยเป็นแค่ทางผ่านแค่นั้นเองให้เขาแบบดันเขาไปสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์นู่นนี่นั่นประมาณนั้น ส่วนนี้ก็มีการคุยกันเนาะก่อนที่จะขึ้นปล้ำเช่นกัน คือในแมตช์เนี่ยก็พยายามจะแบบว่ามั่นใจแต่ก็จะมีผิดมีพลาดกันบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับสู้ไปเนี่ยฝั่งของ A-Town Down Under ทีมแชมป์เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะแม้ว่าจะมีเรื่องที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็ตาม เพราะว่าใน part ใหญ่ๆเลยครับฝั่งของ A-Town Down Under เนี่ยสามารถจะคุมเกมได้ โดยการเล่นงานจอห์นนี่กากาโน่นะครับกากาโน่เนี่ยโดนเล่นงานค่อนข้างเยอะครับโดนเล่นงานแบบเยอะมาก แล้วก็ต้องพยายามแบบพลิกเกมหลายรอบมากอย่างเช่นจังหวะพอไปสู้ข้างล่างเวที คือไปสู้ข้างล่างเวทีจังหวะหนึ่งเนี่ยไปอยู่ฝั่ง มุมของฝ่ายอาธรรมถูกไหม ก็เลยโดนทั้งเตียวลี่แล้วก็วอลเลอร์เล่นงาน แต่กากาโน่ก็พลิกเกมได้ด้วยการใส่Canadian Destroyer ตู้หมัดเข้าไปใช่ไหมแล้วพยายามจะไป hot tag ตามที่เห็นในภาพเนี่ยนะก็คือพยายามจะไป tag ให้แชมป้ามาช่วยแล้วแชมป้ายังไม่ได้โดนอัดใช่ไหมมันแข็งแรงกว่าเนาะ ส่วนกากาโน่นี่ค่อนข้างที่จะโดนหนักแล้ว นะพยายามจะไป tag เอ้ยจะ tag ได้ไหมสรุปสุดท้ายมันก็จะมีหลายครั้งที่เรียกว่าหลอกๆใช่ไหมพอจะไป tag ปั๊บก็โดนไอ้วอลเลอร์ดึงขาบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ได้ tag สักทีเรียกได้ว่า hot tag เนี่ยมันยากเหลือเกินกว่าจะเกิดขึ้น นะแต่ว่านั่นแหละครับก็เกิดจังหวะที่ผิดพลาดเกิดขึ้น นะเพราะว่าทางฝั่งของเกสันวอลเลอร์เนี่ยนะครับดันไปชกผิด ชกไปอัดหน้าของออสตินเทอรี่ร่วงจากเวทีไปเลย นะแล้วทำให้ฝั่งของจอห์นนี่กากาโน่ได้ทีครับเลยจัดการ tag โทมัสโซแชมปาเข้ามาแล้วก็ร่วมกันใส่ท่าไม้ตาย Shatter Machine ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันมี history ในท่านี้ ท่านี้ไม่ใช่ท่าของ DIY เนาะ มันคือท่าของ The Revival นะครับ The Revival เนี่ยก็คือแท็กทีมที่ DIY ชนะ ในสนามแห่งนี้แล้วก็คว้าแชมป์แท็กทีมได้เมื่อ 8 ปีที่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่าอีกทีหนึ่งนะมาต่อก่อน ก็คือว่าง่ายคือเอาท่าไม้ตายของอลิเก่ามาใช้ แล้วก็จับกดเกสันวอลเลอร์แต่ว่าวอลเลอร์ก็ยังทนได้นะ แล้วก็ยังสู้กันต่อแล้วก็วอลเลอร์เนี่ยก็กลับมาใส่ Unprettier ใส่แชมป้าได้แต่แชมป้าก็ยังทนได้เช่นกัน นะครับแล้วมันก็จะมีอีกช็อตหนึ่ง เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าวอลเลอร์เนี่ยแม่งปล่อยให้เตียวรี่โดนเตะปาก superkick เฉยเลย จะกลายเป็นว่าตัวมันเนี่ยก็ไม่รอดเพราะว่าตัวมันเนี่ยสุดท้ายโดน Project Ciampa ก็คือท่าที่powerbomb อัดกับเข่าเนาะแล้วก็โดน Meeting in the Middle ก็คือ superkick กับ knee strike เนาะท่าไม้ตายของ DIY อัดเข้าไปนะฮะตอนนั้นเนี่ย ไอฝั่งวอลเลอร์เนี่ยรอดมาได้เพราะว่าเตียวรี่เนี่ยฟื้นมาแล้วจับเอาขาพาดเชือก ก็เลยยังรอดไป แล้วก็มาเป็นฝั่งของจอห์นนี่กากาโน่ครับจัดการจับเกสันวอลเลอร์เนี่ยใส่ Gargano Escape ทำให้ตาย ก็แบบจะตบพื้นและตบพื้นและ จะตบพื้น ไม่ได้เป็นไอ้เจ้าเตียวรี่มาจับมือไว้อย่าเพิ่งยอมแพ้ ไอ้เตียวรี่ที่พยายามมาช่วยปั๊บสุดท้ายเตียวรี่ก็เลยโดนแชมป้าจับล็อกใส่ Sicilian Stretch ก็คือท่าไม้ตายของแชมป้านะที่เป็นท่า submission เนาะ ก็เลยสุดท้ายกลายเป็นว่าตบพื้นยอมแพ้ทั้งคู่โอ้โหเป็นภาพเดียวกันเป๊ะเลย นะซึ่งก็ทำให้ฝั่งของ DIY ครับสามารถคว้าแชมป์แท็กทีมของ WWE ได้สำเร็จบอกเลยว่าเป็นแชมป์อย่างยิ่งใหญ่เพราะอะไรครับเพราะวันนี้โอ้โหบอกเลยว่า คือสำหรับผมนะในฐานะแฟน NXT ดำทองนะโอ้โหโคตรฟิน โคตรฟินเพราะอะไรครับเพราะว่า มันคือการคว้าแชมป์ของ DIY เนาะที่เดินทางมานานมาก DIY เนี่ยเป็นอดีตแท็กทีมตั้งแต่สมัย NXT เนาะแล้วตอน NXT ที่เขา อาจเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวตีกันเป็นเพื่อนกันสลับไปจนขึ้นมาค่ายหลักถูกไหม แต่เรื่องมันมีเยอะกว่านั้นนะแต่ว่า fast forward มา8ปีเนี่ย8ปีก่อนเนี่ยพวกเขาคว้าแชมป์แท็กทีมได้เป็นแชมป์ NXT Tag Team เนาะจากการเอาชนะ The Revival เนี่ยแหละนะครับ โดยก็เป็นภาพแบบเดียวกันนี้เลยเพราะมันเป็นเหมือนจะเป็นแมตช์2ใน3ยกใช่ไหม สุดท้ายฝั่ง Revival คือยอมแพ้คู่นะ นะครับ 8 ปีผ่านไปสนามเดียวกันเมืองเดียวกันแต่ว่าคว้าแชมป์แท็กทีมได้แต่คราวนี้เป็นแชมป์แท็กทีมของ WWE แล้วก็เป็นแชมป์แรกของทั้งคู่นะในค่ายหลักหลังจากรอมาอย่างยาวนานโอ้โหผมนี่แฮปปี้กับทั้งคู่เป็นอย่างมากนะที่ทำได้นะครับตามนี้ก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะอ่ะต่อมาครับมาสู่เนื้อเรื่องของ Bloodline กันดีกว่า แต่เนี้ยมาเป็นทีมฝั่งทีมพระเอกก่อนนะครับ ก็ CodyRhodes มาพร้อมกับ KevinOwens แล้วก็ RandyOrton โคดี้บอกว่าโตรอนโตนะ คือเหมือนว่าพวกเราเนี่ยจะได้ยินมาเยอะและเกี่ยวกับฝั่งของโซโล่แล้วก็ Bloodline นะพวกเขาบอกว่าอยากสู้แน่นอนพวกเราก็พร้อมจะสู้เช่นกัน ขณะที่ออตันก็พูดต่อว่าคือถ้าฉันเลือกได้เนี่ยฉันจะจัดการจบไอ้พวกนี้ด้วย ท่าที่มาจากสาม อะไรวะสามพยัญชนะที่อันตรายที่สุดในวงการมวยปล้ำ ก็คือ R K และก็ O นะครับ แต่คนที่พูดเยอะสุดวันนี้ก็คือเควินโอเว่นส์ครับเพราะว่ามีเรื่องราวเศร้าภายในครอบครัวของเขานะครับโอเว่นส์เล่าว่า คือวันนี้ผมอาจจะออกมาพูดถึง4ปีตลอด4ปีที่ผ่านมาที่สู้กับ Bloodline ก็ได้ แต่วันนี้ผมขอพูดถึงช่วง4วันหลังสุดก่อนก็แล้วกัน ช่วงเช้าวันจันทร์ พ่อผมบอกว่าแม่ของผมต้องถูก ส่งตัวเข้าโรงพยาบาล ผมต้องรีบกลับมาที่บ้านผมต้องบินมาที่ควิเบก นี่คือที่ที่ผมกลับมา ซึ่งโรงพยาบาลที่ว่านี้ก็เป็นโรงพยาบาลเดียวกันกับที่คุณแม่คลอดผมออกมา ตอนนี้ ครอบครัวผมอยู่ข้างเธอ ดูเธอสู้อย่างเต็มที่เพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไป ผมต้องบอกนะว่าย้อนกลับไปเนี่ยโชว์เวลามีศึกมวยปล้ำที่โตรอนโตมันยิ่งใหญ่นะมันพิเศษสำหรับพวกเราเสมอ พวกเราทุกคนจะมาที่สนามและมีความสุขกับการดูมวยปล้ำด้วยกัน พ่อและแม่ผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณแม่ยังคงสู้ต่อไป นะครับ คือผมรู้นะว่าผมเนี่ยสามารถขอหยุดงานได้ขออยู่บ้านได้และคงไม่มีใครหลังฉากที่จะมีปัญหากับเรื่องนี้ แต่ผมอยู่ที่นี่ เพราะผมรู้ว่ามีหนึ่งคนที่จะมีปัญหาแน่นอน กับเรื่องนี้ถ้าหากว่าผมเนี่ยเกิดลาหรือว่าไม่โผล่มาขึ้นปล้ำไม่โผล่มาที่ SmackDown วันนี้ คนนั้นก็คือแม่ของผมนั่นแหละ ตั้งแต่อายุ 11 ขวบที่ผมรู้จักมวยปล้ำ คุณแม่และคุณพ่อของผมเนี่ยทั้งคู่ต่างก็ทำทุกอย่างเพื่อช่วยผมเนี่ยได้ทำตามความฝัน ก็คือการเป็นนักมวยปล้ำ และการที่มาอยู่ใน WWE ก็ด้วย เธอบอกให้ผมใส่เต็มตลอดเวลาขึ้นเวที คือผมบอกเลยว่าถ้าเธอรู้ หรือเธอได้ยินว่าผมไม่มาโชว์ในวันนี้เธอคงจะรู้สึกแย่เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะถ้ามันเกิดขึ้นเพราะเธอด้วย โอเคแต่ว่า พูดเลยตรงนี้ Bloodline วันพรุ่งนี้ ชนะแพ้หรือเสมอ สิ่งที่ฉันแคร์มากที่สุดคือทำตามที่แม่บอกมาตลอด นะแล้วก็ทำมาตลอด4ปีที่ผ่านมาไม่ใช่แค่การกระทืบ Bloodline แต่กระทืบให้มันหนักที่สุดแบบที่พวกมันไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือที่เควินโอเว่นพูดถึงนะครับซึ่งโอ้โห ฟังมันก็แบบไอ้นี่เนาะเศร้าใช่ไหมเพราะว่า คุณแม่แบบอยู่โรงพยาบาลมาหลายวันแล้วแล้วก็ดูจะใช้คำว่าอาจจะยังไม่ได้มีทีท่าที่ดีขึ้นนะครับคือเขาก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนะว่าป่วยอะไรแต่ว่าก็ในมุมผมเนาะแบบแฟนมวยปล้ำแฟนคลับเควินโอเว่นอะไรก็หวังว่าทุกอย่างจะจบแบบ happy ending เนาะคุณแม่สู้แล้วก็เอาชนะมาได้แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้นะครับตามนี้อ่ะ มาต่อนะกับ part สุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือเรื่องราวของ Bloodline โอ้โห Solo Sikoa บอกเลยว่าเหิมเกริม นะฮะเหิมเกริมเพราะว่าตอนนี้เขาประกาศแล้วว่าเขาคือหัวหน้าเผ่าของแท้ และโรมันคือคนที่มันล้มเหลว ทำให้ครอบครัวของพวกเราเรียกว่า มีรอยด่างพร้อย รักษาแชมป์ไว้ไม่ได้มึงก็ไม่ต้องเป็น หัวหน้าเผ่าอีกต่อไป นะเพราะตอนนี้อ่ะคือผมอธิบายก่อนอย่างที่คอมันเนี่ยมันคือสร้อยรูปประคำที่ชื่อว่าอุลาฟาล่า อุลาฟาละใช่ไหม มันคือสร้อยที่บอกถึงยศตำแหน่งว่าเป็น หัวหน้าเผ่าอ่ะถ้าจำได้เนี่ยสร้อยนี้เราเห็นกันครั้งแรกในเนื้อเรื่อง Bloodline ก็คือในศึกใหญ่ Hell in a Cell ปี 2020 ถูกไหมที่พ่อของโรมันอ่ะมาสวมสร้อยให้อะไรประมาณนั้น นะครับซึ่งอ่ะในประกาศที่วันนี้มันไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ผมว่ามันก็มีเรื่องให้ขยายความให้ฟังกัน เพราะว่าประกาศนี้มันมีเวลาประมาณแค่เท่าไหร่นาทีกว่าเท่านั้นเองแต่ผมว่ามันก็ขยายความหลายเรื่องได้แล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมสู่ศึกใหญ่ Money the Bank ในวันพรุ่งนี้ นะครับ โซโล่ประกาศว่า นี่คือสร้อยอูลาฟาร่า มันทำให้ฉันเป็นหัวหน้าเผ่า Tribal Chief นะ บอกเลยว่านี่อาจไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ แต่ครอบครัวของเราจำเป็นต้องมี หมายถึงว่ามีหัวหน้าเผ่านะ โรมันเรนส์ไม่ดีพอกับการปกป้องมรดกของพวกเรา เขาเสียแชมป์โลกให้กับ CodyRhodes เพราะงั้นเขาไม่ควรจะเป็นหัวหน้าเผ่าอีกต่อไป เพราะว่าในตอนนี้ชั่วโมงนี้ Solo Sikoa ฉันเนี่ยแหละที่เป็นหัวหน้าเผ่า ฉันจะเอาแชมป์โลก WWE มานะกลับมาให้พวกเรา กลับมาจากชัยชนะเหนือ Cody Rhodes และโรมัน ถึงเวลาที่แกต้องถอยไปได้แล้ว นะ แล้วก็บอกว่า ฉันจะทำให้ทุกคนเห็นเป็นตัวอย่างในแมตช์แท็กทีม 6 คนในศึกใหญ่ Money in the Bank ว่า Cody Rhodes ฉันจะไล่ล่าแก และทำให้แก acknowledge หรือว่ายินยอมยอมรับในความเก่งของฉัน โอ้โห เป็นไง โม้ไหมนักเลงซูชิ <laughs> นักเลงซูชิรู้จักไหมเอ้ย SoloSikoa มาโหดมาโหดอาจจะพูดจริงจังก่อนว่า ก็เป็นการประกาศว่าในศึกใหญ่ Money the Bank เดี๋ยวมีตัวอย่างแน่กับว่า Tribal Chief ของแท้ชั่วโมงนี้ของจริงเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้รอติดตามกันเช้าวันพรุ่งนี้ แต่ให้แซวนิดนึงก็คือว่าไอโซโล่เนี่ย ถ้าใครได้เห็นที่แอดมินอิเคดะพี่เอ็มเนี่ยนะได้โพสต์เอาไว้มันจะมีคลิปที่โซโล่แม่งไปสัมภาษณ์ ให้กับฝั่งญี่ปุ่นเนาะก่อนจะมีโชว์เนี่ย house show live event เนี่ยที่ญี่ปุ่น แม่งบอกว่า ผมจะไปที่ญี่ปุ่นแล้วผมจะไปอยากกินซูชิครับ มันโหดไหมเนี่ย <laughs> มันคงรู้สึกมันโหดแหละมั้งแต่โหพอเรานึกถึงกินซูชิด้วยมันก็แบบมันก็ดูน่ารักตะมุตะมีนะมันก็แบบ ใช่ป่าวะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันใช่หัวหน้าเผ่าวะมันโหดจริงป่าวะ แต่เอาจริงโซโล่มันก็เด็กอะนะมันก็แบบ ไม่ค่อย มันก็แบบใช้ชีวิตแบบ <laughs> ทั่วไปอะประมาณนั้น นะแต่มันจะแบบหลุด kayfabe นิดนึงนิดนึง อ่ะตามนั้นก็รอติดตามครับวันพรุ่งนี้นะฮะ Money in the Bank บอกเลยว่าสนุกแน่ดูจาก potential line up ของ match card แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะสนุกนะ5แมตช์มันก็ balance ง่ายอยู่แล้ว ไม่ดีมากแล้วทำแมตช์ให้มันมีคุณภาพมีเวลาให้แต่ละแมตช์ผมว่าก็น่าจะ happy รอติดตามกันในวันพรุ่งนี้หรือว่าถ้าใครอยากที่จะฟังแบบ preview ใครอยากฟัง preview Money the Bank ก่อนดูอะไรงี้ก็ไปตามดูได้ครับนะในรายการ Tag Talk Podcast นะครับของเราในตอนล่าสุดก็มีลงเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ไปตามกันได้นะครับนะแล้วถ้าใครครับอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับกับกลุ่ม Supporter ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ก็สามารถสนับสนุนได้ครับผ่านทาง ช่องทาง Facebook เนาะเพื่อนๆก็ติดต่อ inbox มาทาง Facebook แล้วก็บอกว่าอยากเข้ากลุ่มครับก็150 บาทต่อเดือนนะครับนะก็จะมี2เรื่องต่อวันผมจะเขียนเรื่องราวใหม่ๆให้อ่านตลอดนะครับอย่างในภาพก็เป็นเรื่องเก่าๆที่ผมเขียนไว้เนาะแล้วก็มีเป็นคลัง200กว่าเรื่องสนใจอยากอ่านเพิ่มเติมอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks และคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ